เอาเนื้อมาให้คุหนึ่งแม่นบ่
เออ
เลขนี้มันก็เข้าแล้วว่าซั่นเข้าอีหลี
เออ
46โป๊ะเลย
เออ ครับเนาะเอาสวัสดีครับพ่อเพชรครับอืม
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแอดมินและ
โอ้ ย
อืม
สวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตาม
เออ
46 นี่ได้จะ
พ่อเพชรไก่ย่างเนาะ
เออ
46นี่ได้จะจังหวัด
เออเน้นล่างซ้ำไหม46แต่ว่าไปออกบน นะครับเนาะของพ่อเพชรเอ้ายกให้เบิ้งเนี่ยสัน
อันไหน
เลขที่งวดที่ผ่านมานี่ละ
โอ้
อืม
ของงวดซ้อนแล้วนะ
สองงวดซ้อนแล้วครับที่ครับผมอ้าวนี่เลยครับ
เอาแม่นตัวงวดก่อนมันเดี๋ยว
เออ
456เต้นออก56เนาะ
เออแมนแมนครับแมน
มันออกสองตัว
ครับอันนี้
456แต่งวดนี้
เออ
มันมาออก นี่ตัวที่วงไว้อยู่นี่
ตัวที่วงมนมุนมุนนั่นละคือตัวย่ำคักๆ
นี่
อายุ
อายุของผู้ที่มา
แม่น
บอก
โอ
เลข้
มายำใดออกยำนั่นเพิ่นนี่
แมนอายุของผู้ที่มาบอกเลข
อืมครับผม
ขั้นก็บอกแล้วว่าถ้าเพิ่นมา มันต้องออก46บ่46กับ 64น่ะ
เออ อันนี้เพิ่นมาบ่กลับ
คือจับใจได้นะ
อ๋อ
ว่าต้อง
อืม
แม่นเลยทันที
ครับ
ถ้าไม่ได้กลับ
อืม
แมน
หัวเอา
อืม
บัดนี้
ฮะ
เพิ่นมาหาอีกเลยเด้
ไอ้เออ
เอ้า
พวกเก่าเนี่ยแต่ว่าเพิ่นมาสองคน
เออ
มา
เอาตัวนี้ลงกันเลย
เอาหมูมานำบ่เอาหมูมานำบ่
ฮะ
เอาตัวนี้ไปปะ
เอาหมูมานำบ่ยังไง
งวดไม่นี่บ่ครับเดี๋ยวนี้
จักบ่
โอ้
แมน
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
แมน
โอ้โต
ฝันเมื่อคืนนี่แหละแล้ว
อืม เออ
ฝันแล้วก็ลุกขึ้นมานั่ง แต่ไม่ค่อยชัดปานใดดอก
อืม
เพราะว่าจัก ผู้หญิงมา สองคนหรือสามคนแต่จะที่แน่ว่ามันสองคนละ
เออ
เออ
เนาะ
อืม
เอาคร่าวๆก่อนเนาะ
ครับอืม
ครับครับ
เอาคร่าวๆต่องวดคร่าวๆก่อนแต่ว่า
อืม เออ
มันสิชัดบ่ชัดนั่นคือ
คอยติดตามไปเรื่อย
คอยติดตามเบิ่งแต่ที่แน่ๆเนี่ยคือว่ามันผู้หญิงสองคนละนั่งอยู่ ข้างใต้จังซี่
อ่า
แต่ว่าผมสินั่งอยู่สูงสิ
เออ
อ่า
กินข้าววะเถอะ
ครับผม
แล้วก็ผ่านอ่ะ
เพิ่นมา คือสิมันมาฉล
โอ้โห
องความฝันเพื่อฉลองยินดีนำเพิ่นได้บ่
อืม โอ้
โอ้ 46
เลขเพิ่นเข้า
เพราะว่า
เลข 46เข้าก็เลยเพิ่นอาจมาฉลอง
เลขเขา เพิ่นก็พยายามมาบอกแม่นบ่
เออแม่นแม่น
เอาบาดเนื้อควายให้สองขาตะพุ่น
อืม
เออ
เอาเนื้อมาให้คุหนึ่งแม่นบ่
เออ
เลขนี้มันก็เข้าแล้วว่าซั่นเข้าอีหลี
เออ
46โป๊ะเลย
เออ
เอา มาที่นี่ เพิ่นมายินดีหรือเพิ่นมาบอกเลขนี่บ่ฮู้คือกันเด้อตัวนี้เด้อเพราะเพิ่นมากินข้าวนำ
อ๋อ โอ้
แต่ว่าผมนั่งยุ่งสูงสิ
เออ
บ่ได้บอกเลข
หันหน้าใส่กัน
หันหน้าใส่กันมานั่งกินข้าวนำกัน
อ๋อ
ว่าเถอะ
อ๋อ
วันนี้เขา ก็ FC ก็ตีเอาเองเนาะ
ครับผมครับอืมแต่ว่า
ตีเอาเอง
เออ
แต่ถ้าให้ผมตีให้ผมก็สิว่า
เออ ก็สิตีให้อยู่เป็นนั่นให้อยู่
ก็ มันสิเลขบนบ่
เออ เออ
เพราะว่าผมนั่งอยู่สูงเนาะ
โอ้ อืมแม่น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 
อาจจะเป็น
อืม
5หรือเป็น6ก็ได้น้ำผมเนาะ
โอ้แม่นแม่น
เพราะ5 กับ6
เออเออเออ
น้ำ5หรือน้ำ6แล้วผู้หญิงกับน้ำ4เนาะ
เออ
มา2คนก็น่าจะเป็น542หรือ642
เออ โอ
ประมาณนี้
้ครับผมอืม
ถ
อืม
ต้องงวดอะเจ๊
้าตีได้เนี่ย
เออ
ถ้าตีเป็นเลขให้เอา
โอ้คันตีเป็นเลขให้
เขียนตัว3ตัวให้เพิ่นลด
เออ
เออ
แต่ว่าหังมานั่งกินข้าวได้คุยกันบ่พ่อเพชร
คุยอยู่
เอาว่าจังได
นั่งคุยกินข้าวกินน้ำน้ำกันนี่ล่ะ
อืม เออ
คือจะมาเรียนนกกันนี่แหละเจ๊
ก็ยังใช้เฮาเจ้าข่อยมานั่งเล่นน้ำกันนี่ล่ะ
โอ
เออ
ว่า
้
บ่ คือ ผู้หญิงอีกผู้หนึ่งนั่นบ่เคยเห็น
เออ
อ๋อ
แต่ผู้นั่งอยู่ข้างทางนี้นี่คือ ผู้ที่เพิ่นมาบอกกันที่มันออก 46นี่ล่ะ
เออ อายุเพิ่น 46ปีนี่ละ
แมน
ผู้เพิ่นมาบอกงวดที่แล้ว
แมน แมน
อืม
พอเพชรก็ย้ำอยู่เลยสำคัญเด้ออายุเราสำคัญเด้ออายุเราอย่างว่า
เอา อย่าลืมเด้อ
อืม
FC ถ้าเลขมันได้เข้าแล้วจังซี่นี่
เออ
มันสิเข้าเรื่อยๆเด้
โอ
มันเดินแนวเลยจิ
เขา
้
คือปีนั้นบ่
เออ
คือปีนั้นปีกายนี่เนาะ
แม่นแม่น
ออกไปเกือบสุดปีว่ะ
อืม
แม่น เริ่มจะปีใหม่เลย
แต่ถ้ามันได้ทิ้งแล้วมันก็สิทิ้งไปสักระยะ
อืม
หน่อยๆ
เออ
แล้วก็เพิ่นก็สิกลับขึ้นมาใหม่
เอออืม
นั่นล่ะ เอา
อืม
642บอก
แม่นบ่642กับ542 เพราะว่า
เออ
ในน้ำของพ่อเพชรเองนี่ก็สิตีว่าบ่5กับ 6แต่นั่งยุงสูงผมย่านเป็น6พุ่นล่ะ
เออ เออ เออมันอยู่สูงดิ
แม่นบ่
อืมแม่นแม่นก็เลยมีไว้ทั้ง542กับ642
5กับ6ก็
อืม
ในนามของพ่อเพชรเอง
ยังอย่าง
อืม
แต่4นี่คือผู้หญิง2คน
อืมครับ
มา ที่เป็น
อืม
42หรือเป็น44ก็บ่จักแล้วล่ะ
เออ
แม่นบ่ปะ
แม่นครับอืมอืม
หรือจะเป็นซีซี อะไรพิจารณาเอา
อืม
แต่พอเพชรตีออกมาหาอีหยังก็642
42 642
โอ้หา 42 642
อืม มันมีโอกาสไม่ได้คือ
แม่น หรือเพิ่นนั่งเดี๋ยวเพิ่นนั่ง
เออ
เฮี้ยงกันงามๆเด้
เออ
บ่แม่นสิเป็น44ซะบ่
ตั้งมานั่นแล้วอืม ผู้หญิงนั่งเฮี้ยงกันสองคน อ
แม่นื
ม
นั่งตั้งแต่เฮี้ยงกัน2 คนลองสอง
อ้าว อืม
เอาฝากไปห้า เที่ยวผู้เพิ่น FC ปึกก็มี <laughs> อีบ่ถึงวันนี้โอ้เสียดายเด้บ่ว่า
เออ เออ เออมันก็ต้อง มีทั้ง44ทั้ง42นั่นละ
แล้วก็ได้ออกอากาศเมื่อนี้ก็ช่วยโอกาสที่ฝากไปถึง
อืม
FC ที่เพิ่นโทรมาแต่สกลนคร
เออ โอ
อ่า
้
กับ สารคาม
ครับผมโอ้เพิ่นโทรมาให้กำลังใจ
เพิ่นโทรมาถามเลขมือไม่เลขสิออก
เออครับผม
ได้บอกเพิ่นอยู่ว่า วิ่งศูนย์เด้อว่าซั่นเพราะว่าเห็นย่ำใดก็บอกว่าจะศูนย์มันบ่
เออเออ
นั่นใดก็ว่าจะศูนย์บ่แต่ก็มีผู้หนึ่งผมบอก46ไปนำแต่ผู้หนึ่งนั่นคือลูกค้ามาพอดี
เออ อ๋อ
ผมก็เลยบ่ทันได้บอก
โอ้ครับผมถือว่างวดที่ผ่านมาก็ผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้เนาะ
สำหรับผู้บ่ได้ก็คือ
เอาไหม
เอาไหมเนาะ
เอางวดนี้
อันแม่น
วันนี้
เอาเท่านั้นแหละฝากถึง FC ครับ
เพราะว่ามาแล้ว
ครับ
มาแล้วผู้เพิ่นให้แม่นๆมาแล้ว
แม่นเข้ามาสองงวดแล้วเด้
เออสอง
บอก
ผู้นี้เพิ่นมานี่สองงวดเลย
สองงวดแล้ว
แม่นอยู่ครับ FC ครับผมของพ่อเพชรนะครับ
แต่ว่าอันนี้คืองวดที่สามเพิ่น
เอางวดนี้งวดที่สามแล้ว
งวดที่สามเนี่ย
โอ้
งวดแรกก็456กันเด้
เออเออแม่นแม่น
เพิ่นว่า
งวดที่สองเมื่อกี้ก็46
แม่น
เออที่จริงมันสิมาตั้งงวดที่แล้วแล้ว456อะนะ
แม่น
มันได้ออก56ก่อน
มันออก56ก่อน
แล้วก็มาออก46ทีหลังอีก
เอาง่ายๆว่า
เออนั่นเห็นบ่
เออเออเป็นตองวดมาเลยบาทนี้งวดนี้มาอีกแต่ว่าผ้าผู้หญิงมาสองผ้าหมู่มาผู้หนึ่ง
นะครับ
เป็นสองคน
เป็นสองคนนั่งเฮี้ยงกันลองสอง
เอา
เลยว่าบ่44กับ42บ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น
มัน4 5 46นำนี่แล้ว
เออแม่นอาจจะเป็น644 544ก็ได้เอ้ามันออกไปเมื่อกี้นี่มันก็บ่แน่นอนอาจจะเป็น544บ่
เป็นไปได้เบิด
ก็เป็น42 45ไปสิแล้ว
เออ
เออ42 45
เออเพราะฉะนั้นแล้ว42 45 44เนาะการที่ตีเป็นเลขสองตัวได้เนี่ย
อันนี้เพิ่งตองวดนะพ่อเพชรเนาะมีแนวฝากตอน FC ทุกท่าน
ออก 45นี่แม่บ่เขียนให้เพิ่น
เอาเรื่องจริงโอ้อันนี้นั่งน้ำกันผู้ชายกับผู้หญิง
เอาเพิ่นเป็นเลขหาม
เออเออเป็นเลขหามเออเป็นเลขหาบ
เออ
เออ
นั่นบ่
แม่น
แมน
เอาผมอยู่กลางเลย
บัตร46มันออกแล้วเลยบ่เอา
บ่เอาสำนี้ละ
ครับผม
เอาฝากถึง FC ทุกท่าน
ครับผม
ติดตามเนาะ
ที่ติดตามพ่อเพชรเนาะครับเนาะ
ตกหมานสุขุสุขคนเด้อ
ครับผมโศกโศกมันมานๆครับ แนวทางของพ่อเพชรนะครับเนาะสำหรับเป็นตองวดครับ FC ครับผมนะ
อ่ะโอเคเนาะ
มากันด้วยครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับขอบคุณพ่อเพชรครับพี่น้อง
ครับ
FC ฝากไว้เป็นแนวทางชุดต่องวด
ครับผม
ครับสวัสดีครับโชคมามันจะเป็นจังซี่เด้มันสิออกแทบทุกงวดเด้นี่ล่ะ
ครับ